แว่นของ Xiaomi อ่าวันนี้พูดถึง Xiaomi นี่ Xiaomi ป้องกัน blue ray นี่อย่างดีนะเกรดดีอ่าแล้วก็แว่นที่เราใช้ทุกวันเนี่ยก็คือแว่นสายตาที่ผมใช้แว่นหากินเขาเรียกแว่นหากินแว่นตัวนี้ นี่กัน ยู วี สี่ร้อย ที่ผมใช้ทุกวันเลยคือแบบนี้แหละนะแล้วก็อีกแบบนึงก็คือรุ่นแบบรุ่นใหม่ก็คือแบบนี้แน่ลองทดสอบดูว่า เอ่อตัว blue ray เป็นยังไงนะตัวเขาเรียกว่าตัวนี้นี่นี่ ตัว anti นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะวันนี้เรา modify กันนะใช้ขาตั้งกล้องอีกแบบนึงนะมันก็ประมาณนี้นะผมหาตั้งกล้องประจำไม่เจอกลับมานิดนึงคือตัวนี้ ที่เราจะพูดถึงนะมันจะมีเครื่องทดสอบการวัดของ blue ray เฮ้ยของตัว anti blue นะก็คือยี่ห้อนี้มันน่ารักนะเขาให้ตัว anti test มาด้วยเฮ้ยแล้ว test ยังไงล่ะเดี๋ยวผมจะเอาทำทีละตัว step by step แล้วกันนะมือนี้ผมขออนุญาตจับนะเพราะว่าขาตั้งกล้องไม่ดีขาตั้งกล้องใหม่แป๊บนึงดีกว่า กลับมาที่เดิมละเจอละขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเราวิธีทดสอบนะมันจะเป็นเครื่องที่วัดของยี่ห้อนี้เขาน่ารักเขาให้มานะเฮ้ยเราจะเชื่อใจไงว่าไอตัว anti blue เนี่ย มัน anti จริง หรือเปล่า ยี่ห้อนี้เขาเลยเพื่อความสบายใจเขาเลยให้ตัวนี้มาตัวนี้เป็นตัวอ่านนะนี่ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะตัวนี้เป็นตัวอ่านนะตัวนี้เป็นตัวไฟ test blue นะนี่นี่ไฟสีฟ้าถ้าอ่านตรงนี้แสงตรงนี้คือเข้าสีฟ้าเห็นไหมเดี๋ยวผมวางแล้วกันนะ นี่มันจะมีตัวอักษรเห็นไหมนี่คือชัดเจนเลยแต่ว่าถ้าสมมติเรา test เนี่ยอ่าผมลองก่อนยองยี่ห้อนี้ก่อน ยี่ห้อนี้นะวิธี test ก็ง่ายๆก็เอาแว่นตาเนี่ยทาบแบบนี้ แล้วก็ ยิงแสงสีฟ้าเห็นไหมแสงมันจะ drop หายไปเลยเออเห็นไหมเนี่ย drop หายไปเลยกลายเป็นแสงสีม่วงถ้าปกติจะเป็นแสงนี้ใช่ไหมอ่าตัวซ้อนแต่ถ้าเอานี่ลงมาปุ๊บมันจะ นี่มันจะแบบนี้เลยอ่าเห็นไหมดูซิเนี่ยมันจะอ่านไม่เห็นละลางๆลางๆเลยคือมัน anti จริงๆเห็นไหมดู เนี่ยมันลงมาจริงๆคือระดับจริงๆประมาณนี้นะไม่ใช่ต่อแบบนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆไม่ใช่แบบนี้ แสงสีฟ้าเราใช้ระยะห่างมันจะมีระยะห่างกับมือก็คือแบบนี้ เนี่ยอ่าสมมุติเอานี้ออกนะนี่นี่จะอ่านแบบนี้แล้วถ้าเอานี้เสียบเข้าไปนุมันจะมองไม่เห็นเลยอ่านี่ของยี่ห้อนี้ถือว่าใช้ได้นะ แต่ผมอยากให้ดูยี่ห้อนี้น่ารักมากเลยยี่ห้อ Xiaomi แพงนะตัวนี้ ก็ นี่ชัดเจนคือแบบนี้แรงใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาเสียบตรงนี้ มันหายไปเลยอ่ะ คือมันหายไปเลยอ่ะยี่ห้อเมื่อกี้นี่ยังแรงใช่ป่ะแต่ยี่ห้อนี้คือมันหายไปเลยคือแสดงว่า anti blue ตัวเนี้ยเปอร์เซ็นต์มากกว่า ผมลอง test ละนี่หายไปเลยนะ confirm นะ นี่ชัดเจนนะ อ่า หายไปเลยอ่าเห็นไหม